ตอนกล้องรังสี XYZ
มันไส้ นี่ ฮะ ยี่ ไม่รู้สึกอีกนี่เธอ
อ้าว
ถ้าอยากอ่านหนังสือเล่มนี้นักนะก็ไปเอาเงินมาซื้อสิไม่งั้นก็ลำบากใจแย่เลยมายืนอ่านทุกวันทุกวันแบบนี้เกะกะแย่นะสิปะโถเอ้ย
อะไรกันครับเกะกะที่ไหนกันล่ะหรืออีกแค่ครึ่งเล่มเองนะครับ
เหลืออีกครึ่งเล่มอะไรกันนะฮะถ้ายืนอ่านจนหมดเล่มก็ไม่ต้องค้าขายกันพอดีสิ เด็กอะไรไม่รู้จักอายเลยฮะ
น่าเจ็บใจจังเลยอุตส่าห์แวะมาตลอดอาทิตย์หนึ่งจนอ่านได้ครึ่งเล่มแล้วแท้ๆผมไปร้านนั้นอีกไม่ได้แล้วอะสิ แต่ว่าเท่จังเลยอะกัปตันจุนเนี่ย เป้าหมายของพวกเราคือดาวเคราะห์ดวงนั้น กัปตันครับแย่แล้วล่ะครับ มีกลุ่มอุกกาบาตขนาดใหญ่เข้ามาทางปีกขวาครับ เพิ่งลงลานไปคำนวณเส้นวงโคจรให้ดีๆก่อนสิไม่ไหวครับเพราะการโจมตีของศัตรูเมื่อกี้นี่ทำให้คอมพิวเตอร์เสียนะครับ จากปฏิกิริยานี้อีก1 นาทีได้ชนแน่เลยครับ ใจเย็นไว้ฉันจะควบคุมเอง ไม่มีทางยอมให้มาเป็นซากอยู่ในอวกาศในที่แบบนี้หรอก ทุกคนเตรียมรับแรงกระแทกไว้ อุกกาบาตก้อนเล็กให้ใช้ปืนเลเซอร์ยิงทิ้งซะ คำนวณแรงสั่นสะเทือนแล้วหรือยัง สุดเลยเป็นครั้งแรกนะเนี่ยที่สั่นแรงขนาดนี้ โอ้ยแย่แล้ว super engine ที่สองพังแล้วส่วนเครื่องที่หนึ่งท่าทางไม่ค่อยดีกำลังรุ่นต่อไปข้างหน้าแท้ๆเลยโถ่ลุงนะ อยากอ่านต่อจนจบเพราะมันเป็นอันทำอะไรแล้วนะเนี่ย
เป็นอะไรไปอ่ะ
ก็อยากรู้กัปตันจุนจะเป็นยังไงต่อไปจนสงบใจอยู่ไม่ได้แล้วสิ
โอ้ถ้าอย่างนั้นก็เรื่องง่ายๆก็แค่อ่านตอบจบแล้วนี่นะ
ฮะมีของวิเศษที่ทำให้ยืนอ่านได้อย่างนั้นเหรอ
อ้าว ไหนไหนไหนเล่มไหนอะฮะ
นี่ อะเล่มนี้ไง
มาอีกแล้วเหรอ
ขอแค่อย่ายืนอ่านก็พอใช่ไหมล่ะครับ
ถูกต้อง
อ๋อถ้าอย่างนั้นแล้วก็เอานี่เลย กล้องรังสี XYZ อ่านหนังสือมาทางนี้สิเอามาหันมา
เฮ้ย ฮะ ทายตะปุกแบบนี้คิดจะทำอะไรกันนะฮะ
แช่แช่นี่แหละครับเรียบร้อยขอโทษที่มารบกวนนะครับ
ก็จะไม่หรอกนะเล็กน้อย แล้วมาอุดหนุนอีกนะเอ๊ะรู้สึกแปลกๆแฮะ
นี่ออกมาเลยนี่เลย
อ๋อ
ถ่ายไม่ได้แล้ว
กัปตันจุนนี่
ใช่ใช่เนี่ยเป็นกล้องที่ถ่ายรูปข้างในไง
อ๋อถ่ายมาได้ทุกหน้าเลยโอ้โหน่าสนุกจังเลยแบบนี้โดราเอมอน
ได้แล้วสิมาแล้วสิมาแล้วสิเห็นไหม
ถ้าทางจะเอาไปใช้อย่างอื่นก็ได้นี่ใช่ไหมขอยืมหน่อยดิ
นั่นไงออดอ้อน โอ้โนบิตะนี่เฟ้อฟ้าจะตายไปเป็นห่วงจริงๆเลยทำอะไรก็เลอะเทอะทุกที
เออไม่หรอกค่ะแค่ของเล็กๆน้อยๆเท่านั้นเองเลยค่ะยังไงก็รับเอาไว้เถอะนะคะ
ลำบากใจแย่เลยค่ะที่ต้องมารับเอาไว้แบบนี้นะคะ
อะไรกันนะสบู่งั้นเหรอ ของเล็กน้อยจริงๆนั่นแหละ
แหมโนบิตะพูดอะไรอย่างนั้นกันนะ โอ้ไปเล่นข้างนอกไป
พูดออกไปตรงๆอย่างนั้นได้ยังไงกันเล่า
อ้าวก็เห็นพูดเองว่าเป็นของเล็กๆน้อยๆนี่
สวัสดีครับ ไม่อยู่บ้านเหรอเนี่ยลำบากใจจัง
ให้ผมตรวจดูให้มั้ยครับว่าอยู่หรือไม่อยู่อ่ะ
เฮ้ยทำยังไงกันอ่ะ
อ๋อไม่เป็นไรวางใจเถอะครับ อ๋อนอนกลางวันอยู่นะฮะ
แก้ผ้านอนนี่นะ
อย่าไปสนเลยครับมันถ่ายทะลุเข้าไปนะ
งั้นเหรอ ขอบใจมากนะ
<laughs> ถ่ายติดแบบโป๊มาด้วยอ่ะแบบนี้ท่าทางจะสนุกซะแล้วสิ
เอาลูกอมผมขึ้นมา
นี่ไงไม่เห็นมีเลยเห็นป่ะ
นี่โอแกล้งคนอ่อนแออีกแล้วสินะดีละ เห็นไหมล่ะว่าแล้วเชียว ซ่อนไปก็เปล่าประโยชน์นะซึเนโอะอยู่ใต้เสื้อนั่นไงแถวตรงสะดือนั่นแหละ
เอ้ยทำไมนายถึงรู้อ่ะ
อย่าแกล้งเด็กตัวเล็กๆสิดิดูดิได้เห็นไหมหลักฐาน
ฮะไหนดูหน่อยได้อะไร
น่าเกลียด
ชัดเจน
สวัสดีจ้า
อ้าวชิสุกะจะไปไหนเหรอ
ต้องไปเรียนพิเศษนะจ้าถือกล้องแปลกๆอยู่ด้วยเหรอจ้าไหนลองถ่ายสักรูปสิ
ได้สิอ่ะเอ้ยไม่ได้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 ถ่ายไม่ได้ไม่ได้
อ้าวแล้วทำไมล่ะ
ยังไงก็ตามจะทำเรื่องน่าสงสารแบบนั้นไม่ลงนะไม่เอา
แหมคงจะหวงฟิล์มมาสินะงกจริงๆเลย
งกอะไรกันล่ะเรานะอุตส่าห์เป็นห่วงโตชิสุกะแท้ๆเลยจริงไหมล่ะ โดเรมอนเนาะ
ฉันไม่อยากจะยุ่งด้วยหรอกเรื่องนี้
อ้าวโดเรมอน
ใช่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 ไม่ถ่ายไปนั่นแหละดีแล้วล่ะ
แต่ว่าลองถ่ายดูก็แล้วกันนะเจ้าตัวต้องการเองดิ
โอ้ยอีกแล้วใจอยากอยู่เรื่อยเชียวอยากรู้อยากเห็นพร่ำเพรื่อจริงๆแหมเป็นยังไงไม่รู้ด้วยแล้วนะ
ชิสุกะจ๋า แล้วเดี๋ยวสิมาว่าฉันงกแบบเนี้ยนะฉันยอมไม่ได้หรอกนะจ๊ะ
จะให้ถ่ายงั้นเหรอจ๊ะดีใจจังเลยถ้ารู้อย่างนี้แล้วก็น่าจะแต่งชุดที่ดีกว่านี้น่าจะได้แต่งสวยๆ
เอ้ยช่างเถอะนะยังไงถ่ายชุดไม่ติดอยู่แล้วอะ
หมายความว่ายังไงอะ
คือเปล่าหมายความว่าไม่ว่าจะเป็นชุดไหนก็เข้ากับชิสุกะจังทั้งนั้นแหละ พร้อมจะถ่ายหรือยังล่ะจ๊ะ
พร้อมอยู่แล้ว
ฮะ แบบนี้มันคงไม่ดีนะ เข้าใกล้กว่านี้อีกนิดดีกว่า ประมาณนี้ละมั้งอ่ะ
อ๋อแบบนั้นก็ถ่ายชุดไม่ติดนะสิ
ระวัง
คือ
เฮ้ยระวังนะระวัง
อย่างนั้นก็ขอถ่ายด้านหลังก็แล้วกันนะจ๊ะ
ใช่ใช่ใช่
เอ๊ะแต่ว่าเอาแต่พูดอะไรแปลกๆมาตั้งแต่เมื่อกี้รีบถ่ายสิฉันยุ่งอยู่นะไม่มีเวลา
เข้าใจแล้วล่ะจะถ่ายเดี๋ยวนี้ล่ะ
โอ้ย โอ้ยจริงด้วยหวาดเสียวจริงด้วยจริงด้วย
ว้าย
เป็นอะไรขึ้นมาอีกอะ
ฮะ อ๋อฟิล์มมันหมดก็เลยร้องเตือนยังไงเล่าฟิล์มหมดแล้ว
งั้นที่ถ่ายเมื่อตะกี้นี่ก็
แน่นอนแน่นอนมันต้องถ่ายไม่ติดแน่เลย
แหมทั้งที่ยุ่งอยู่แท้ๆไม่น่าอยู่รอและไม่สนใจดีกว่าเสียเวลา
เฮ้ยฟิล์มมาหมดแบบนี้มันก็รู้สึกเสียดายนะแต่ก็รู้สึกโล่งใจไปด้วย
ฮ่าโล่งไปที ไม่หรอกไม่เกิดอะไรขึ้นมันก็ดีอยู่แล้วละดีแล้วละมันงั้นโดนแน่